คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วแจกเกษตรกร 10 ล้านคนให้ 5,000 บาทเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนนค กรกฎาคม 2563 วงเงินโครงการไม่เกิน 150,000 ล้านบาทวันที่ 28 เมษายน นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ในคราวประชุมครั้งที่ 2/2563 ตามมติคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ที่ได้พิจารณากลั่นกรองข้อเสนอโครงการภายใต้แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการ ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิดของกระทรวงการคลังโดยอนุมัติ 2 โครงการประกอบด้วย 1 โครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบโควิดของกระทรวงการคลัง เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มเป้าหมายของโครงการจำนวนไม่เกิน 16 ล้านรายวงเงินของโครงการไม่เกิน 240,000 ล้านบาทโดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 ไม่เกิน 170,000 ล้านบาท 2. โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามกลุ่มเป้าหมายของโครงการจำนวนไม่เกิน 10 ล้านรายวงเงินของโครงการไม่เกิน 150,000 ล้านบาท โดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 ไม่เกิน 150,000 ล้านบาท สาระสำคัญของเรื่อง 1 โครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนได้รับผลกระทบจากโควิดของกระทรวงการคลังภายใต้แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชน เกษตรกรและผู้ประกอบการซึ่งได้รับผลกระทบเพื่อชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆจำนวนไม่เกิน 16 ล้านคนวงเงินโครงการรวมไม่เกิน 240,000 ล้านบาท ซึ่งเบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 รวมจำนวนไม่เกิน 70,000 ล้านบาทและเงินกู้ตามพระราชกำหนดจำนวน 170,000 ล้านบาทโดยจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงรายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2563 2 โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัวโดยการจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงรายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนนค กรกฎาคม 2563 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรไม่เกิน 10 ล้านรายประกอบด้วย 1. เกษตรกรเป้าหมายกลุ่มแรกได้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และกรมประมงจำนวน 8.43 ล้านรายและ 2. เกษตรกรเป้าหมายกลุ่มที่ 2 ได้แก่เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนไม่เกิน 1.57 ล้านรายรวมวงเงินของโครงการไม่เกิน 150,000 ล้านบาท